สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อยายนัยคือเก่า ยายนัยคือเก่าทุ่งนายายนัย ยายนัยพาเฮ็ดอีหยัง วันนี้พามาเบิ่งสิเฮ็ด พาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ฤดูกาลหน่อไม้ ฤดูกาลหน่อไม้ มาเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้ได้กินในหน้าแล้ง หลังจากที่ สับแล้วก็แช่น้ำไว้ สองสามคืน เพื่อที่ให้เขาคายความขมความหยังของเขาออก เอาก็มาล้าง มาล้างหลายๆน้ำ ล้างน้ำแบบนี้แหละหลายๆน้ำ มาจ้าอันนี้ก็สิเป็นการถนอมอาหาร ถนอมอาหาร ไว้กินนอกฤดูกาล หลังจากเขาล้างมาแล้ว หลังจากเขาล้างมาแล้วหน่อไม้ ที่เขาดองเขาหยังไว้แล้วเขาแช่น้ำ เพื่อที่ให้น้ำหืนน้ำขมของเขาออกไปสองคืนหรือสามคืนก็แล้วแต่ แต่ให้น้ำมันได้ท่วมเด้อถ้าน้ำบ่ท่วมก็ หน่อไม้มันสิแหละ สูตรยายนัยก็บ่มีหยังดอก แช่น้ำก็แช่น้ำเปล่าหลังจากเขาสับแล้วสับแล้วเขาก็ไป แช่น้ำเปล่าไว้ซื่อ ไว้สองสามคืน สามคืนผ่านไปเขาก็เอามาล้างออก มาล้างแล้วก็มาซาวเกลือ มาซาวกับเกลือ มักเค็มหน่อยเค็มหลายก็ใส่เข้าไปบ่มีขีดจำกัด บ่มีสูตรจำกัดในการทำอาหารทุกอย่าง อันนี้เป็นสูตรยายนัยแต่ก่อนนี่ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ก่อนนี่ก็บ่เคยเฮ็ด อยู่ เข้ากรุงเทพแต่นั่นแล้วก็บัดนี้ก็ได้ย้ายกลับคืนมาบ้านซองแล้ว ก็มาลองเฮ็ดแบบวิธีแบบบ้านๆเฮาเนาะ วิธีการแบบบ้านๆของเฮาก็ ถามจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นล่ะถามจากแม่ ว่าเออเฮ็ดหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด การเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิบ่เน่าบ่เสีย ก็ได้สูตรจากแม่ เฮ็ดปลาจ่อมหมู่นั่นก็ได้สูตรจากแม่ <laughs> คั้นส้มผักหมู่นั่น แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นแนวใดก็ได้เฮาก็ต้องมาเรียนรู้ว่ามีผู้ใดเป็นแต่เกิดเนาะพี่น้อง มีผู้ใดเป็นแต่เกิด เกลือเฮาก็ใส่พอประมาณ พอประมาณ คั้นให้มันเข้ากันแล้วก็ เฮาก็เก็บใส่ขวดดองไป ประมาณ สิบมื้อก็กินได้แล้ว แต่ว่าอันนี้คือว่า ส่วนมากยายนัยเฮ็ดนี่บ่ค่อยบ่ค่อยว่ากินไวเพราะว่าฤดูกาลนี่มันเป็นฤดูกาลของหน่อไม้อยู่แล้ว เราสามารถเอามาเฮ็ดกินแบบใดก็ได้กินสดกิน แกงแบบใดก็ได้แต่ว่าอันอันแบบดองนี่เราสามารถเอาไว้เก็บไว้ได้โดนเก็บไว้ได้ข้ามปีอ่ะอีกปีหน้าเพิ่นก็ค่อย อันนั้นก็ได้ จั่งซี้ละ วิถีบ้านบ้านวิถีชีวิตแบบบ้านๆ มีหยังก็เฮ็ดไปการถนอมอาหารได้เก็บไว้กินได้โดนก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งของ คนบ้านบ้านชนบทเนาะ อันนี้ขวดหมู่นี้เขาก็ล้างไว้แล้วล้างไว้แล้ว ล้างไว้แล้วขวดที่เหลือจากเขาซื้อน้ำมากิน วันนี้เขาก็สิบรรจุ ซิมเบิ่งเนี่ย ซิมเบิ่งถ้ามันเค็มได้แล้วก็ อย่าให้มันเค็มแห้งเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเค็มเขาสิออกมาอยู่ในขวดนี่ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ น้ำที่ น้ำที่ยายนัยเฮ็ดไว้มันสิเป็นน้ำยายนัยที่ผสมเกลือไว้แล้ว อันนี้ก็คือคั่นให้มันพอเข้ากันซื่อๆแล้วก็สิบรรจุขวด นั่งเฮ็ดอยู่ทงไฮ่ทงนา ข้างกอหน่อไม้ เห็นบ่นี่กอหน่อไม้ หน่อไม้หลาย ฤดูกาลของหน่อไม้เฮาก็เฮ็ด ดองไว้แน่ก็เฮ็ดอัน แบบอัน เผาไว้แน่จังซั่นเนาะ บ้านใดเพิ่นหน่อไม้เพิ่นหลายเพิ่นก็เฮ็ดไว้หลายเฮาเฮ็ด บรรจุขวดไว้จังซี้ บรรจุขวดแบบซี้แล้ว เฮาก็สามารถเอาไปจำหน่ายได้ง่าย เพราะว่าถ้าจำหน่ายง่ายคือการกินก็ง่ายคือขวดหนึ่งนี่ แกงหนึ่งพอดีได้หม้อหนึ่ง มันหลาย เฮาก็ มีคนซื้อเฮาก็ขายจังซี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านๆ บ้านผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ซื้อ ผู้เพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นก็ บ่ได้ซื้อเพิ่นก็เฮ็ดขายบางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไว้ขาย แต่ทุ่งนายายนัยนี่ เฮ็ดไว้แจกพี่น้อง ขายก็ส่วนน้อย แต่ว่าเที่ยวนี้เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายถ้าใครสนใจก็ สามารถ ทางไลน์ได้เลยค่ะติดต่อยายนัยได้ทางไลน์ได้ นี่เป็นการถนอมอาหาร เป็นการถนอมอาหาร บรรจุขวดยัดเข้าไป ยัดเข้าไปมักหน่อยมักหลายยัดเข้าไป ก็มันก็สิได้พอดีแกงหนึ่งอะเนาะขวดหนึ่งเนี่ยขวดน้ำหนึ่งเนี่ย ได้แกงหนึ่งพอดี เอาก็บ่ต้องใส่ให้มันจนแน่นเด้อ เดี๋ยวยายนัยก็สิเอาน้ำ น้ำจาก อ่าที่ว่าต้มไว้ มันเย็นแล้ว ใส่เกลือไว้ สิใส่จนเขาท่วม ถ้าว่าท่วมนะมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาแหล่ ใส่จนท่วม แล้วก็ปิดฝา ไปตั้งไว้ในที่ร่ม ก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมด มักก็กดไลค์กดแชร์ติดตามทุ่งนายายนัยนี่เด้อจ้าเด้อ